สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับ สำหรับมื้อนี้นะฮะ ว่างจากการจากงาน บอสโจโพสต์นะครับ เตือนสติด่วนนะครับ นี่นะครับ ดนๆ ลาวสิได้โพสต์แบบนี้เนาะ หลังจากที่ทำหนังมา ลาวสิบ่ค่อยได้โพสต์นะครับ ลาวสิบ่ค่อยได้โพสต์นะครับ ลาวโพสต์ไว้จั่งซี้ครับพี่น้องครับ ไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาดี เสียงดี ทัศนคติไม่เซ็ตไม่ได้ ก็ดังยาก ปังยาก ไม่ใช่เฉพาะนางงาม หมอลำก็ฉันใดฉันนั้นนะครับ นี่ครับ ชัดเจนสำหรับบทความที่ลาวได้โพสต์ไว้นี่นะครับ โพสต์หว่างหั้นนี่นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วผมก็แคปมาเว้าทันทีนะครับ มาบอกกล่าวเว้าจ๋ากับพี่น้องถึงความรู้สึกนะครับ ในฐานะที่เฮาเป็น FC ของศิลปิน เป็น FC ของวง แล้วก็เป็นผู้ที่อยู่ เขาเอิ้นว่าด้านหน้าเวทีนะครับ ผู้ที่เสพผลงานนะครับ แฟนหมอลำต่างๆนะครับ ก็ตามที่เห็นครับ เนาะพี่น้อง ถ้าเฮาเบิ่งลึกๆนะครับ มองกันลึกๆว่าศิลปินนะครับ ดารานักแสดง ทำไมคนนี้ถึงงานเยอะ ทำไมคนนี้ถึงไม่ค่อยมีงาน ทั้งเฮาแนมเบิ่งนี่ ก็ไม่น่าจะมีที่ติอะไรนะครับ เป็นหยังผู้นี้นะฮะ คือมีแต่ปังไปหน้านะครับ ทั้งที่เพิ่นก็บ่ได้งาม ทั้งที่ก็บ้านๆธรรมดานะครับ แม่นบ่ครับ คิดไปนำนะครับ หลายๆคนนะครับ ไม่ได้สมบูรณ์แบบ ไม่ได้ไปมีความ เขาเรียกว่าความพร้อมที่จะเป็นศิลปิน ที่จะเป็นดาราหรือว่านักแสดง แต่เพราะอะไรล่ะครับ นะครับ เขาถึงดัง เขาถึงประสบความสำเร็จในเส้นทางของเขาที่เขาวาดฝันวาดหวังไว้นะครับ ก็เพราะทัศนคตินะครับ และก็ mindset นะครับ รวมทั้งวิสัยทัศน์นะครับ mindset ในการดำเนินชีวิตของเขานะครับ ทัศนคติที่มีต่อผู้อื่น ที่มีต่อเพื่อนร่วมงาน ต่อองค์กรนะครับ แล้วก็วิสัยทัศน์นะครับ ในการที่สิเฮ็ดอิหยังจักอย่างนะครับ ในการที่ดำเนินชีวิตของเขานะครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่เฮ็ดให้เขาผู้นั้นดัง เขาผู้นั้นปัง แล้วก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางของเจ้าของนะครับ ผมจะบ่เปรียบเทียบนะครับ ผมเชื่อว่าผู้ที่ฟังคลิปวิดีโอผมนี่นะครับ ก็พอสิอ่านออก ก็พอสิฮู้นะครับ ถึงเหตุผลที่ผมเอ่ยมาเมื่อสักครู่ แล้วก็ถึงสาระสำคัญของข้อความที่บอสโจลาวได้พิมพ์นี้ไว้นะครับ ถ้า เอ้า เว้าง่ายๆ เนาะนะครับ ขอเปรียบเทียบผู้หนึ่งนะครับ คือสิบ่เสียหลายนะครับ ขอเปรียบเทียบผู้หนึ่ง คงสิบ่เสียหลาย คือผู้ใดดีครับ คือน้องอุ๋งอิ๋งครับ นะครับ เหมือนน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ผมเว้ามาตลอดนะครับ ตั้งแต่ผมเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอีหล่า น้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้สวยที่สุดนะครับ แล้วน้องอุ๋งอิ๋ง ร่างกายอีหล่าก็คือเห็น แม่นบ่ครับ ไม่ได้เหมือนคนที่ตามหาความฝันนะครับ ในหลายๆ คนนะครับ แต่น้องอุ๋งอิ๋งเป็นหยังคือประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่หลายคนวาดฝัน บนเส้นทางที่ศิลปิน หรือว่าหมอลำวาดฝันนะครับ เพราะทัศนคติ เพราะ mindset นะครับ แล้วก็เพราะวิสัยทัศน์ ประจวบกับได้มาอยู่กับบอสโจครับ ผู้ที่ลาวมีทัศนคติวิสัยทัศน์กับ mindset ที่ดีนะครับ ต่อลูกทีม ต่อองค์กรนะครับ มันเลยเฮ็ดให้มันโชติช่วงชัชวาล บ่แปลกครับที่ผมใช้คำนี้ คำว่าโชติช่วงชัชวาลนะครับ น้องอิ๋งมีทุกอย่าง เห็นบ่ครับ นี่คือตัวอย่าง นี่คือแบบอย่าง จนหลายคนหลายท่าน ศิลปินบ่ว่าจะเป็นผู้ที่เพิ่งอยากจะเข้าวงการ และผู้ที่เข้าวงการมาก่อนนะครับ เขายังทำไมถึงยังไม่ประสบความสำเร็จ เขาเบิ่งครับ เขาก็ดูแบบนี้แหละครับ ว่าน้องอุ๋งอิ๋งมีวิสัยทัศน์ มีทัศนคติ มี mindset จั่งใด ย้อนกลับมาเบิ่งบอสโจแม้กระทั่งนะครับ การบริหารนะครับ รวมทั้งผู้บริหารนะครับ บางท่านเนี่ย ต้องหันมาเบิ่งนะครับ บอสโจเองว่า เฮ้ย ลาวเฮ็ดคลิปบ้าๆ บอๆ บ้องๆ โพโวเพเว ตำหน้าตำหลังนะครับ คำเว้าคำจาบ้านๆ การวางโตนะครับ เข้าถึงกับทุกคนนะครับ ผู้เฒ่าผู้โถผู้แก่ เด็กเล็กเด็กน้อยนะครับ ย่างเฮ็ดคลิปพุ้น มาหน่วยกล้วยขวง แล่นอยู่นำข้างทาง หอบสาด หอบหมอน หอบผ้าห่มพุ้นอยู่นำเทิงสะพานลอย ย่างอยู่นำข้างทาง ทำไปได้ยังไง นี่คือระดับของผู้บริหาร นี่คือระดับผู้บริหาร แต่ครับมันอยู่ที่นี่ครับ ความคิดลาว ทัศนคตินะครับ mindset นะครับ เราวิสัยทัศน์ เรามองถึงข้างหน้าครับ ว่าเฮ็ดจั่งใด องค์กรมันจั่งสิไปได้นะครับ และไปได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เจิดจรัสสูงขึ้นกว่าเดิม เพราะหลายคนหลายท่านนะครับ แบกความหวังนะครับ ทั้งตัวเองและครอบครัวมาอยู่ที่นี่นะครับ องค์กรสาวน้อย นั่นคือภาระ มันก็เลยเฮ็ดให้เกิดผู้นำ นี่แหละครับ เป็นสิ่งที่บอสโจลาวอยากสิสื่อสารนะครับ แล้วก็ฝากพี่น้องครับ เบิ่ง แล้วก็สนับสนุนนะครับ ศิลปินผู้ที่มีทัศนคติ mindset และวิสัยทัศน์ที่ดีนะครับ ให้เขาประสบความสำเร็จนะครับ เดินไปถึงจุดหมายที่เขาวาดฝัน และก็อย่างสง่างาม มีตัวอย่างให้เห็นเด่นชัดเนาะพี่น้องเนาะ บ่แปลกครับที่เขาประสบความสำเร็จ และไม่แปลกที่บางคนจะไม่ประสบความสำเร็จบนเส้นทางนี้นะครับ ขอเป็นกำลังใจนะฮะ แล้วก็อย่าลืมพี่น้องครับ วันที่ 18 นะครับ ซ้อมกันแล้วนะฮะ เพีย งานไลฟ์สดนะครับ วันที่ 18 รับเชิญศิลปินกันก็มากมายหลายท่านนะครับ บอกไปแล้วนะครับ คางผมขึ้นแหลมนะ คือบ่ได้ไปเฮ็ดหยังมานะครับ แล้วก็สำหรับภาพยนตร์คายอ้อนะครับ อยากสิอนุโมทนาสาธุบุญ อยากให้เสี่ยนนท์ได้บวชนะครับ นั่นก็คือถ้าถึง 100 ล้านนะครับ เสี่ยนนท์ลาวก็สิบวช อันนี้ก็คือแน่นอนนะครับ ลาวบ่ได้เว้าเล่นนะครับ การบวชนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ฝากพี่น้องนำนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้ก็คือปลายทางเลยนะครับ สำหรับภาพยนตร์คายอ้อเฮาเข้ามานี่ก็ตั้งแต่วันที่ 17 นะครับ วันอาทิตย์นี่ก็ 17 แล้วนะครับ ครบ 1 เดือนแล้วนะครับ เนาะ ก็ขอบพระคุณอยู่ครับ สำหรับผู้ใดทันได้เบิ่งกลับไปเบิ่ง หรือผู้ใดอยากสิให้ 100 ล้าน ไปเบิ่งซ้ำได้ครับ เพียง 69 บาท มันตลอดสายแล้วพี่น้องครับ ปลายทางแล้วเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ สวัสดีครับ